สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแม่ผักบุ้ง Channel เช่นเคยค่ะ ค่ะ วันนี้แม่ปานก็จะพามาบำรุงนี่นะคะ แก้วสารพัดนึกค่ะ เดี๋ยวแม่ปานจะพาไปทำเลยนะคะ ว่าทำสูตรไหน ไปรับทำพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะคะ ก็จะมี4อย่างนี้นะคะ น้ำซาวข้าว ผงชูรสนะคะ เครื่องดื่มชูกำลังค่ะ แล้วก็ฮอร์โมนไข่นะคะ ค่ะ ในน้ำซาวข้าวนี้เขาก็มีวิตามินเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เราจะใช้รดทุกวันได้เลยนะคะ ใช้รดกับพืชผักไม้ประดับไม้มงคลบอนสีของเราได้นะคะ ค่ะ ประโยชน์ของเขาก็เยอะแยะมากมายเลยนะคะ มีวิตามินบีธาตุเหล็กนะคะ เพื่อนๆนี่ค่ะ แม่ปานก็จะมาใช้รดกับแก้วสารพัดนึกของแม่ปานนะคะ เขาก็จะทำให้แตกยอดแตกใบดีนะคะ ทำให้ดินร่วนซุยค่ะ นี่ค่ะ แม่ปานจะมาใช้นะคะ ค่ะ ต่อมาแม่ปานจะใช้ผงชูรสนะคะ โมโนโซเดียมกลูตาเมตค่ะ ก็บำรุงรากนะคะ เด้งรากทำให้รากแข็งแรงนะคะ ใบใหญ่สีสวยค่ะ ค่ะต่อมาแม่ปานจะใช้ฮอร์โมนไข่นะคะ วันนี้แม่ปานก็ไม่ได้ทำให้ดูค่ะ ค่ะในฮอร์โมนไข่นี้เขาก็จะทำให้แตกยอดแตกใบดีนะคะ ถ้าใส่กับพริกมะเขือก็จะทำให้ผลดกค่ะ ถ้าใส่กับต้นไม้มงคล ต้นแก้วสารพัดนึกเราก็ทำให้แตกหน่อแทงหลอดออกมาเยอะๆนะคะ ใบใหญ่ ใบเขียวค่ะ ฮอร์โมนไข่นะคะค่ะต่อมาแม่ปานก็จะใส่เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ ยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ ที่เขามีวิตามิน B12 นะคะ ก็ทำให้ ต้นแข็งแรง ใบใหญ่ใบสดชื่นค่ะ นี่ค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาเริ่มผสมกันเลยนะคะ ก่อนอื่นแม่ปานก็จะใส่ผงชูรสค่ะ ใส่ไป1ช้อนชาเลยนะคะ ใส่กับน้ำซาวข้าวเลยค่ะ1ช้อนเลยนะคะ ใส่ไปเลย ต่อมาแม่ปานก็จะใส่ ฮอร์โมนไข่นะคะ เร่งการเจริญเติบโตนะคะ ใส่ไปเลย1ช้อนค่ะ นี่ค่ะ ต่อมาแม่ปานก็จะใส่เครื่องดื่มชูกำลังนะคะ แม่ปานก็จะใส่ไปเลย2ฝาค่ะ ทำให้ลำต้นแข็งแรงใบสดชื่นนะคะ ใส่ไปเลย ใกล้จะหมดแล้วค่ะเทใส่ไปเลยค่ะเหลือนิดเดียว แม่ปานก็จะมาคนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ คนให้เข้ากันเลยค่ะ ต่อมาแม่ปานก็จะใช้กับน้ำ5 ลิตรนะคะผสมกันนะคะ นี่ก็น้ำ5 ลิตรค่ะ แม่ปานก็จะเทเลยนะคะ เทลงเลยค่ะใส่ไปเลย เต็มพอดีเลยค่ะ แล้วเราก็คนส่วนผสม เพื่อนๆเห็นไหมคะแก้วสารพัดนึกแม่ปานค่ะออกดอกอีกแล้วค่ะเห็นไหมคะ ก้านใหญ่มากเลยค่ะ ใบยาวเรียวสีสวยด้วยนะคะสีเข้มด้วยค่ะ พุ่มใหญ่กอใหญ่ค่ะแม่ปานก็จะมาใช้สูตรนี้เลยลดเลยค่ะ1ถ้วยเลยนะคะ สูตรนี้แม่ปานก็จะใช้อาทิตย์ละครั้งนะคะสับเปลี่ยนหมุนเวียนค่ะแก้วสารพัดนึกเราถึงจะได้ต้นใหญ่กอใหญ่ใบใหญ่แข็งแรงด้วยนะคะนี่ค่ะ ค่ะกระถางนี้ก็เช่นกันค่ะใบมันเงาเลยนะคะเพื่อนๆใบใหญ่ พุ่มใหญ่ด้วยค่ะ ทุกกระถางเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะ แทงหลอดออกมาอีกแล้วค่ะเห็นไหมคะ แม่ปานจะใช้สูตรนี้เลย รดเลยค่ะ1ถ้วยเลยนะคะ นี่ค่ะบำรุงเข้าไปเลยนะคะเพื่อนๆเขาจะได้ใบใหญ่สีสวยพุ่มใหญ่ด้วยค่ะ ใบสดชื่นนะคะ ค่ะกระถางนี้ก็จะเป็นตัวผู้นะคะ นี่ก็พุ่มใหญ่มากเห็นไหมคะ แทงหน่อแทงหลอดออกมาอีกแล้วค่ะ ใช้สูตรนี้เลยค่ะ รดเลย บำรุงเขาสม่ำเสมอนะคะแก้วสารพัดนึกของเราถึงจะได้สวยค่ะ เราต้องหมั่นดูแลเขาค่ะ ว้าวเพื่อนๆจ๋ามาดูกระถางนี้จ้าเห็นไหมคะหลอดใหญ่มากเลยค่ะ เพื่อนๆจะเห็นนะคะเพราะว่ากระถางนี้แม่ปานจะเอาลงคลิปทุกครั้งเลยนะคะตอนแรกมีใบเดียวนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะต่อมาก็จะได้ใบที่2นะคะต่อมาก็จะได้ใบที่3ค่ะใบใหญ่มากเป็นตัวผู้นะคะ แม่ปางก็จะใช้รดเลยค่ะ รดเลย แม่ปางก็จะบำรุงเขาตลอดเลยนะคะเพื่อนๆ แก้วสารพัดนึกเราถึงจะได้แทงหลอดแตกกอออกมาเยอะๆนะคะ ต้องทำเหมือนแม่ปานนะคะทำสูตรนี้ได้เลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะเพื่อนๆเป็นยังไงคะ เราต้องบำรุงเขาสม่ำเสมอนะคะแก้วสารพัดนึกเราของเราถึงจะได้พุ่มใหญ่สีสวยใบใหญ่ค่ะ ค่ะคลิปนี้แม่ปานก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ค่ะคลิปหน้าแล้วเจอกันใหม่นะคะก่อนจากกันแม่ปานก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ